ค่ะส่วนภาพรวมนะคะในช่วงของเทศกาลปีใหม่ในช่วงวันหยุดยาวนั้นทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกนายเลยนะคะที่ช่วยดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนและการจราจรในช่วงของเทศกาลปีใหม่ค่ะและเรื่องของมาตรการยึดรถเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าควรที่จะนำมาใช้ในทุกๆเทศกาลเลยนะคะเพราะว่าช่วยรักษาความปลอดภัยและลดอุบัติเหตุได้ดีค่ะ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติแถลงภาพรวมดูแลความปลอดภัยและการจราจรให้กับประชาชนในช่วงของการเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่โดยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ได้กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายหน่วยร่วมปฏิบัตินะคะเช่นทหารกรมการปกครองและก็หน่วยอื่นๆที่ดูแลความปลอดภัยและการจราจรให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนทั้งขาไปและขากลับด้วยความเรียบร้อยจนได้รับคำชมเชยจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ส่วนมาตรการในการยึดรถผู้ที่เมาแล้วขับก็จะขยายต่อไปหรือไม่นั้นนะคะพลตำรวจเอกจักรทิพย์บอกว่ามาตรการนี้เชื่อว่าควรจะนำมาใช้ในทุกๆเทศกาลค่ะเพราะถ้าพี่น้องประชาชนปฏิบัติตามกฎจราจรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับความปลอดภัยเนี่ยก็เชื่อว่าจะสามารถลดยอดผู้เสียชีวิตในแต่ละปีลงได้แต่ที่เกิดอุบัติเหตุเพราะว่าฝ่าฝืนกฎจราจรนั่นเองค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะการบังคับใช้กฎหมายให้ปฏิบัติตามกฎจราจรนั้นยังต้องปฏิบัติอยู่ส่วนมาตรการเสริมของทางคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะไม่ได้เป็นการริดรอนแต่เป็นการรักษาชีวิตของประชาชนซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะดูแลรถให้เป็นอย่างดีทั้งนี้รถที่ถูกยึดไว้จะเริ่มทยอยส่งคืนนะคะหลังจากยึดไว้ 7-15 วันนับตั้งแต่วันที่ถูกยึดค่ะ
นอกจากนี้นะคะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ยังได้กล่าวถึงโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจค่ะว่าปีนี้ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนเพิ่มขึ้นจากเดิมกว่า 1,000 หลังนะคะซึ่งเพิ่มขึ้นกว่าทุกปีและได้รับความปลอดภัยเกือบทุกหลังค่ะที่ผ่านมายังไม่ได้รับรายงานว่าเกิดความไม่เรียบร้อยนะคะโดยจำนวนบ้านที่เพิ่มขึ้นนั้นก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจในการดูแลความปลอดภัยให้กับบ้านที่ฝากไว้นะคะยิ่งฝากเยอะเนี่ยยิ่งดีค่ะแสดงว่าประชาชนไว้ใจในการดูแลความปลอดภัยทรัพย์สินของท่านกับตำรวจทั้งนี้อยากฝากประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะคะว่าเรามีกำลังพร้อมที่จะดูแลหากไม่พร้อมก็เรียกหน่วยงานข้างเคียงที่ไม่ได้อยู่ในหน้าที่หลัก เช่นตำรวจตระเวนชายแดนมาช่วยเสริมได้ค่ะ